สวัสดีครับ พบกับการบ้านหุ้นต่ำบาท อี พี ที่ สามสิบสาม นะครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับกราฟหุ้นต่ำบาทนะฮะว่า จะมีตัวไหนกันบ้างนะฮะทั้งตัวที่ ได้อธิบายไปก่อนหน้าใน อี พี ก่อนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมี ตัวไหน อ่าเข้ามาใหม่นะครับ จะได้พูดกันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูกราฟเซตกัน ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะฮะ อ่ะซูมกราฟเซตสักหน่อยนะฮะ อ่าล่าสุดเนาะกราฟเซตปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสามจุดเก้าสี่ นะฮะ ก็จากที่ผมได้ทำการตีเส้นในกรอบนี้นะครับ แล้วก็ทำการสเก็ต แนวโน้มหรือว่าสเก็ตการเดินทางของ อ่าแท่งเทียนดัชนีเซตนะครับ ว่าจะไปทางไหนนะตอนนี้ก็ถือว่าที่ผมสเก็ตไว้นะครับ ก็มาถูกทางแล้วนะครับ ถือว่าแท่งเทียนเกิดการยกโลขึ้นนะครับ ในแต่ละวันนะฮะ จนแท่งสุดท้ายนะครับ ก็ยกโลขึ้น ขึ้นมาต่อเนื่องนะฮะ สูงสุดนะครับ ถึงแม้ว่า สูงสุดในรอบ สี่ห้า วันนะครับ แต่ว่า ถึงแม้จะปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเนาะ แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะ ว่า ตอนที่มันจะขึ้นรอบนี้นะครับ มันน่าจะขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ซึ่ง แท่งเทียนวัน ล่าสุด ก็ได้ทำการทดสอบ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับการปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะฮะ พอปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง หลังจากที่ทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เรียบร้อยแล้ว ประเด็นตอนนี้นะครับ ประเด็นตอนนี้ก็คือว่า เขายังไม่สามารถยืน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ได้ นั่นหมายความว่า วันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์นี้เราต้องมาลุ้นดูนะครับ ว่าเขาจะสามารถยืนและปิดได้มากกว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หรือไม่นะฮะ ถ้าไม่สามารถทำได้นะ ผมเชื่อว่ารอบสัปดาห์นี้ ดัชนีจะ ถอยลงนะครับ ดัชนีจะถอยลงคือในแต่ละวันอาจจะทำโล ต่อเนื่องลงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าวันจันทร์สามารถ ขึ้นไปยืนนะครับ เหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ได้อันเนี้ยก็น่าสนใจที่จะ มีแนวโน้มที่จะไปต่อนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับสำหรับวันจันทร์วันอังคารนี้นะครับ ว่า ลุ้นให้เขายืน หนึ่งหกสี่ศูนย์ ให้ได้นะครับก็จะไปต่อ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็กลับลงตามสเต็ปนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องของกราฟเซตเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของกราฟหุ้นกันนะฮะกราฟหุ้นต่ำบาทที่ จะพูดใน อี พี นี้นะฮะมาเริ่มกันที่ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือหุ้น เอ คิว ยู เอ นะครับ หุ้นตัวแรกก็คือหุ้น เอ คิว ยู เอ นะครับ หรือว่าหุ้นตัว Aqua นะครับ อ่ะ มาดูกราฟกัน คือกราฟตัวนี้นะครับ ที่ผมได้พูดไว้ครั้งล่าสุดนะครับ สำหรับตัว เอ คิว ยู เอ เนาะ คือ ที่ตีเส้นในกรอบให้เห็นตรงนี้คือมันเป็นกรอบช่วงขาลงนะครับ ก็คือหมายถึงว่า อาอาจจะเป็นช่วงขาลงระยะสั้นหลังจากที่เขาขึ้นมาเยอะนะครับ ขึ้นมาเยอะจนถึงไฮที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง อ่ะ พอได้พอได้รอบลงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เลย ลงมาแล้วก็เด้ง แต่ก็ถือว่า ไม่สามารถทำไฮไปได้มากกว่าเดิมนะ ก็ถอยลงมาอีกนะครับ ดังนั้นผมตีกรอบให้เห็นแล้วนะครับว่า อ พอเขาวิ่งในกรอบ ขาลง ระยะสั้นแบบนี้นะครับ ในกรอบเนี้ยเนาะ ในกรอบที่ตีเส้นนะนะ ก็ปรากฏว่านะครับ ช่วง สามสี่ วันหลังนะครับ เริ่มเด้งเริ่ม rebound ขึ้น และวันล่าสุดสุดท้ายนะครับ วันวันวันล่าสุดเลยนะครับ คือปิดแท่งเขียวนะครับ แล้วก็ดันปิด ทะลุยืนเหนือเส้นสีเหลืองซึ่งเป็นเส้นแนวต้านได้ ดังนั้นนะครับ ก็ถือว่าตัว Aqua หรือว่า เอ คิว ยู เอ ตัวนี้มีโอกาสที่จะกลับแนวโน้มจากลงเป็นขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า เขากลับมาทะลุแนวต้านแล้วก็ยืนได้ด้วยนะฮะ ดังนั้นก็ลองลุ้นต่อดูนะครับ ว่าตัว Aqua นะครับจะสามารถไปต่อ เป็นขาขึ้นต่อได้ไกลแค่ไหนนะฮะสำหรับรอบนี้ เพราะว่าในเมื่อก็กลับขึ้นมาทะลุหรือว่ายืนแนวต้านเส้นสีเหลืองได้แล้วนะฮะ ก็คงต้องลุ้นต่อนะครับ ว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ ซึ่งแนวต้านก็จะอยู่แถวๆเดิมที่เดิมนะครับ ศูนย์จุดหกสอง ประมาณนี้นะครับ แนวต้านนะ ประมาณ ศูนย์จุดหกสอง แนวรับก็น่าจะอยู่แถวๆ ศูนย์จุดห้าห้า นะฮะ อันนี้ก็สำหรับตัว Aqua เนาะยังไงก็ลองไปทำการบ้านต่อดูนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็นหุ้น หุ้นบรุ๊คนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นหุ้นบรุ๊ค B R O O K นะครับ หุ้นตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พูดไปบ่อยมากนะฮะ อ่ะเรามาติดตามกันต่อนะครับ ดูจาก แนวโน้มนะดูจากเส้นที่ผมสเก็ตนำทางไว้นะครับ ก็ถือว่านะ อ่าช่วง สองสาม วันหลังเนี่ยถือว่าก็คือปรับย่อลงมานะฮะปรับย่อลงมาแล้วก็ เริ่มมาเด้งในวันล่าสุดนะครับ ที่ปิดแท่งเขียวนะฮะ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมมองในตอนแรกก็คงน่าจะมาทางเดียวกันนั่นก็คือหมายถึงว่า ขึ้นขึ้นแล้วก็ย่อนะครับ ย่อแล้วก็ขึ้น ขึ้นย่อแล้วก็พูดง่ายๆคือว่า ทรงกราฟเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับ มันยังวิ่งในเทรนหลักที่เป็นเทรนหลักขาขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะพักตัวหรือย่อลงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นไปใหม่ดังนั้น แน่นอนนะครับ ต้านสำคัญหรือว่าต้าน ที่มันน่าจะขึ้นต่อไปได้ได้ก็คือแนวนี้ครับประมาณหนึ่งบาทหรือว่าหนึ่งบาทกว่าเนี่ย คือยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นที่เขาจะกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับ ดังนั้นตัวบรูคถือว่า ยังได้ลุ้นนะครับยังได้ลุ้นอยู่ยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงนะครับ ช่วงนี้จะเป็นแค่เพียงช่วงแบบพักตัวหรือว่า พักย่อเท่านั้นเองนะครับ เพราะวันล่าสุดก็ถือว่าปิดแท่งเขียวแล้วก็ ยกโลขึ้นต่อนะฮะดังนั้นวันต่อๆไปนะผมคิดว่ายังได้ลุ้นนะครับและก็ยังมองในอนาคตว่าน่าจะวิ่งขึ้นไปหาหนึ่งบาทได้อีกครั้งนะครับ สำหรับตัวบรุ๊คนะฮะ อ่ะยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะครับลองติดตามดูเนาะตอนนี้แนวรับนะก็น่าจะอยู่แถวๆ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะแนวรับก็น่าจะอยู่แถวๆ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนแนวต้านก็ นะครับส่วนแนวต้านก็น่าจะแถวๆนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะฮะประมาณนี้ อ่ะยังไงก็ลองไปทำกันบ้านต่อดูนะครับ มาดูกัน ที่ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือหุ้น บี ดับเบิลยู จี นะฮะ หรือว่า บี ดับเบิลยู จี นั่นเองนะครับหุ้นตัวนี้ จากที่เคยได้พูดไปแล้วนะครับในกรอบนี้ที่เคยตีเส้นไว้ให้นะครับก็คือวิ่งตามแนวโน้มขาขึ้นเนาะแล้วก็แท่งยาวๆนี้ก็คือแท่งที่ทะลุแนวต้านขึ้นนะฮะแล้ววันต่อไปก็ยังทำไฮสูง สูงขึ้นอีกแต่นะครับมันจะไปติดตรงบริเวณเนี้ยเส้นแนวต้านสำคัญด้านบนน่ะคือประมาณราคา ศูนย์จุดเก้า เนี่ยนะฮะพอมันไปติด ศูนย์จุดเก้า แล้วมันไม่ผ่านนะครับมันก็เลยถูก ถอยนะครับถูกเทถูก แรงขายแล้วก็ถอยราคาลงมานะพอถอยลงมาเนี่ยมาเจอแนวรับแถวๆ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ปรากฏว่าเริ่ม rebound หรือเริ่มเด้งในวันล่าสุดนะครับดังนั้น ในเมื่อนะครับในเมื่อถ้าแนวรับแถวๆ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ เอาอยู่จริงๆนะครับดังนั้น แนวโน้มต่อไปหรือว่าวันถัดๆไปน่าก็น่าจะเด้งขึ้นนะฮะ ก็น่าจะเด้งขึ้นก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ไม่หลุดจะดีมากนะครับเพราะว่ามันจะเด้งขึ้นต่อนะฮะแล้วก็ขึ้นไปทดสอบหาหนึ่งเอ่อขออภัยนะครับแล้วก็จะเด้งขึ้นไปทดสอบหา ศูนย์จุดเก้า อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่แน่นะครับครั้งนี้อาจจะทะลุแล้วก็ไปต่อได้อีกนะครับสำหรับตัว บี ดับเบิลยู จี นะครับถือว่าช่วงนี้กราฟยังน่าสนใจนะฮะ อ่ะยังไงก็ลองไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัว บี ดับเบิลยู จี นั่นเองเนาะ อ่ะไปดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ สำหรับหุ้นต่ำบาท อ่ะตัวต่อไปมาดูกราฟหุ้นตัวนี้ฮะ ก็คือหุ้น อี โฟร์ แอล นะครับ อ่า อี โฟร์ แอล วันนี้เราจะกลับมาพูดถึง อี โฟร์ แอล กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทรงกราฟ อี โฟร์ แอล นะครับหลังจากที่ขึ้นมาเนาะแล้วก็เริ่มมาแกว่งตัวออก ออกเป็นแนวไซด์เวย์ด้านบนนี้นะฮะที่ผมตีกรอบให้ดูนะฮะ ก็เหมือนกับการเลือกทางนั่นแหละฮะก็ยังวิ่ง sideway ในกรอบนี้ ก็ปรากฏว่านะครับล่าสุดก็ถือว่าเริ่มยกตัวขึ้นบ้างแล้วนะครับยกเริ่มยกขึ้น บ้างแล้วเริ่มขึ้นบ้างแล้วนะครับ ดังนั้นก็ดูนะครับแนวต้านมันมีแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับ ศูนย์จุดสองหก นะ มันมีแนวต้าน ศูนย์จุดสองหก ด้วยนะครับสำหรับ อี โฟร์ แอล มีแนวต้าน ศูนย์จุดสองหก แล้วก็ ศูนย์จุดสองแปด นะฮะ ส่วนแนวรับนะครับส่วนแนวรับน่าจะเป็นแนวนี้แหละนะฮะ ศูนย์จุดสองสาม นะฮะ แต่ผมเชื่อว่าทิศทางของ อี โฟร์ แอล ในตอนนี้มันเป็นทิศทางการ ขยับขึ้นนะครับมันอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าภาพที่มองเห็นก็คือ ต่อไปเนี่ยแนวโน้มยังเป็นแนวโน้มขยับขึ้นนะครับดังนั้นตัว อี โฟร์ แอล ผมว่า ถ้านะครับถ้าไม่ได้แบบรีบร้อนหรืออะไรอะแนวโน้มยังเป็นการขยับขึ้นหรือว่าอิงทางขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับลองไปทำการบ้านดูนะ สำหรับตัวนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสถานะตอนนี้ก็คือน่าจะอิงทางขึ้นได้อยู่นะครับ ถึงแม้จะช้าหน่อยนะครับ อ่ะยังไงไปทำการบ้านดูนะสำหรับตัวนี้ อี โฟร์ แอล อ่ะมากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือหุ้น พี เอฟ นะครับ ตัวต่อไปก็คือหุ้น พี เอฟ อ่ะมาดูกราฟหุ้น พี เอฟ กัน อ่ะก็มีเส้นอยู่แล้วนะครับที่เคยตีเส้นไว้ครั้ง ครั้งก่อนโน้นนะครับ ก็ถือว่า เส้นเฉียงที่ขีดลงสีเหลืองเส้นนี้นะครับก็คือเส้นแนวต้านนะครับที่ มองว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับหมายถึงว่า ช่วงนี้คือ ช่วงนี้ช่วงที่มันลงมาตรงนี้นะฮะ คือมันลงมาแล้วนะครับแล้วมันเริ่มกลับขึ้นพอกลับขึ้นนะครับทะลุเส้นแนวต้านสีเหลืองที่ขีดเฉียงลงตรงนี้ได้ก็แสดงว่า แนวโน้มมีโอกาสไปต่อใช่ไหมฮะพอมันขึ้นมาถึง แนวต้านประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เก้า เนี่ยมันก็เริ่มแกว่งแกว่งตัวนะครับเริ่มแกว่งตัวออกข้างแล้วนะฮะ พอมันเริ่มแกว่งแกว่งตัวออกข้างเนี่ยกลายเป็นว่า กรอบที่มันวิ่งตอนนี้มันจะเป็นกรอบไซด์เวย์กรอบ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กับกรอบต้านบนจะเป็น ศูนย์จุดสี่เก้า นั่นหมายความว่าตอนนี้ ตัว พี เอฟ เนี่ย วิ่งในกรอบ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับดังนั้นเป็นกรอบไซด์เวย์ที่ต้องติดตามและต้องลุ้นต่อนะครับ ถ้ายังไม่สามารถผ่าน ศูนย์จุดสี่เก้า ได้มันก็จะถอยมาหา ศูนย์จุดสี่ห้า อีกแต่ถ้ายังไม่หลุด ศูนย์จุดสี่ห้า มันก็จะเด้งขึ้นไปหา ศูนย์จุดสี่เก้า อีกมันยังอยู่ในกรอบนี้นะฮะแต่เมื่อใดก็ตามนะครับถ้ามันทะลุ ศูนย์จุดสี่เก้า ขึ้นไป มันจะไปอีกกรอบหนึ่งก็คือไปทดสอบด้านบนคือ ศูนย์จุดห้าสาม นั่นเองนะฮะ ดังนั้นก็คงต้องติดตามและคงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะฮะ แต่ก็อย่าหลุด ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วกันนะฮะ ถ้าหลุด ศูนย์จุดสี่ห้า มันก็จะลงต่อนะแต่ถ้ามันไม่หลุดมันจะเด้งขึ้นหา ศูนย์จุดสี่เก้า ผ่าน ศูนย์จุดสี่เก้า ไป ศูนย์จุดห้าสาม ประมาณนี้นะครับ ยังไงไปทำการบ้านต่อดูนะสำหรับตัว พี เอฟ เนาะ อ่ะมาจบกันที่ นะครับตัวสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็คือหุ้น ก็คือหุ้นตัวนี้นะครับซูเปอร์นะฮะ อ่ะมาดูหุ้นซูเปอร์กันนะครับเป็นอย่างไร ซูเปอร์ล่าสุดปิด ศูนย์จุดเก้าหก นะครับก็คือกราฟเนี่ยดูจากกรอบที่ผมตีไว้นะครับ ในกรอบสีเหลืองด้านล่างเป็นสีชมพูนะก็คือเอาง่ายๆราคาแท่งเทียนเนี่ยวิ่งในกรอบเนี้ยนะฮะแล้วก็เรามาดูกันนะครับวันล่าสุดเนาะวันล่าสุดนี่ก็คือเหมือนปิดเขียวนะครับยกตัวขึ้นมาหรือว่าปิดขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับหมายถึงว่ายกขึ้นมาอีกนิดนึงปิดที่ ศูนย์จุดเก้าหก ราคาโลนี่จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็คือมันขยับไม่ได้ไม่ได้มากนะไม่ไม่มากนะแต่ว่าทรงอ่ะก็คือยังไม่ได้เสียอะไรนะทรงก็คือยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ ผมถึงบอกแล้วนะครับว่าซูเปอร์เนี่ยมันอาจจะช้านะครับมันอาจจะอึดอัดนะครับ แต่ตราบใดที่มันไม่หลุด ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ มันมีโอกาสจะไปทางไปทางด้านบนเสมอก็คือไปหา หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ยังไม่หลุด ศูนย์จุดแปดแปด อนาคตมันมีโอกาสที่จะไปหา หนึ่งจุดศูนย์แปด ได้เสมอ แล้วก็ตอนนี้มันอาจจะวิ่งอยู่ช่วงกลางๆของกรอบก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะฮะแต่แต่ว่าวันล่าสุดก็เริ่มขยับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับจากที่ อ่า จากที่อยู่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็เริ่มแบบขึ้นมาปิด ศูนย์จุดเก้าหก นะครับก็ยังก็ยังคงต้องลุ้นต่อหรือว่าติดตามกันต่อนะครับว่า มันจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือมันจะไปได้แค่วันละนิดวันละหน่อยอาจจะอึดอัดหรือว่าทำให้แบบรู้สึก ไม่สนุกกับการเล่นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนที่จะชอบให้เล่นหุ้น ตัวนี้หรือไม่ชอบให้เล่นหุ้นตัวนี้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ตัดสินใจดูเองนะครับแต่ถ้าดูจากตามกราฟในตอนนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ไอ้ตรง ศูนย์จุดแปดแปด นะถ้ามันไม่หลุดถ้ามันยืนได้ตลอดรอดฝั่งจากนี้ไปยังไงมันก็ต้องวิ่งขึ้นไปหา หนึ่งจุดศูนย์แปด จนได้สักวันหนึ่งนะฮะ ถ้าผ่านเมื่อไหร่นะครับผ่าน หนึ่งจุดศูนย์แปด ได้อีกอันนี้ก็ขาขึ้นอีกเนาะแต่ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้มันยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ อ่ะก็คิดว่านะครับถ้ามองจากระยะสั้นตอนนี้ผมว่าน่าจะขึ้นต่อนะน่าจะหมายถึงว่าขยับขึ้นต่อ อาจจะขยับขึ้นมาทดสอบแนวต้านตรง ศูนย์จุดเก้าเก้า อีกนะครับก็คือไฮเดิมตรงเนี้ย อาจจะวิ่งขึ้นหาไฮเดิมก่อนหน้านะครับที่เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า อ่ะยังไงก็ลองไปทำการบ้านหรือลองไปลุ้นดูนะครับสำหรับตัวซูเปอร์เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นหุ้นต่ำบาททั้งหมดเลยนะครับยังไงก็ไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับ อ่าที่ว่ามาทั้งหมดนะครับใน อี พี นี้เนาะ อ่ะก่อนจบกันไปนะครับก็ ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครสมาชิกช่องนะครับก็ สมัครได้นะครับมีลิงก์ให้กดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าจะมีปุ่มกดสมัครสมาชิกช่องนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้กำลังใจ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนใครนะครับที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีหุ้นนะครับ ก็มีลิงก์นะครับให้ เข้าไปกรอกข้อมูลที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปอ่านคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จะมีคำอธิบายรายละเอียดต่างๆอธิบายไว้นะครับใน ในใต้คลิปนะครับ หรือว่า ถ้าค้นหาคลิปวิดีโอของช่องนี้นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอเรื่องของการเปิดบัญชีหุ้นนะครับ รับสิทธิพิเศษนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูเนาะ อ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการเป็นสมาชิกช่อง แล้วก็การเปิดบัญชีหุ้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองดูนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ